หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดจันทาราม หรือวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อเล่าให้ฟัง วิธีแก้วิชาและอาถรรพ์ให้ทำแบบนี้ ให้นำขนมปังหนึ่งปอนด์มาวางที่หน้าโบสถ์ จะต้องเป็นโบสถ์ที่วัดท่าซุงเท่านั้น เพื่อแก้วิชาและอาถรรพ์จงพินาศไป วิธีการวางขนมปัง ให้วางหน้าโบสถ์ไม่ใช่วางบนโบสถ์หรือข้างโบสถ์ ให้จุดธูปสามดอก ปักลงบนขนมปังปอน อาราธนา พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พระพรหม เทวดา และหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยมีท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ ท่านท้าวเวสสุวรรณ เป็นต้น ตั้งจิตอธิษฐาน ขอหมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย หมดเคราะห์ เสนียดจันไร คุณไสยมนต์ดำ อวิชชา จากนั้นเดินไปที่หน้าโบสถ์ และหันหน้าเข้าโบสถ์ ได้โปรดช่วยสงเคราะห์ให้ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล และให้กล่าวว่า ขอให้วิชาและอาถรรพ์จงพินาศไป สามครั้ง เมื่อพูดจบให้เดินออกจากโบสถ์ ไม่ต้องหันหลังกลับไปมองอีก จากหนังสือธรรมปฏิบัติเล่มที่ ยี่สิบสอง วัดจันทาราม วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี บรรยายเสียงโดย Angel Thip Mesukh แมวว้อ